มาฮอดแล้วก็มาป่นพี่น้อง ป่นสวนบ่าวหมีเนาะ เก็บบักบวบพี่น้องจ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกรอบเนาะพี่น้องเนาะ ก็น้องเพิ่นขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวซุ่มแซวเต็มเฮือนพี่น้องจ้า เจมาลากะฮ้องโอยๆ ถืกแดก ถืกหวยแดกคือเฮาพี่น้อง เฮาก็ถืกหวยแดก
เจ๊ คันสิแกงใส่ปลาใส่กบนั่น ดอกมันแกงแซ่บเด้
มันสินัวกว่าหมากมันเนาะ
ดอกมันน่ะแซ่บ มันใช้บักมอนมาแล้ว มันเฮ็ดหยัง มันก็เอิ้นมันน่ะแม่
บักบวบหลายอีหลีพี่น้อง
เก็บบักบวบให้แน่
โอ้ย ไม้ถังขาเจ็บเด้ ป้าเฮ้ย อยู่กอไผ่ผู้กำลังงามเฮ้ยผู้ กอไผ่ยังเฮ้ย กินได้บ่หน่อไม้น่ะ
หน่อไม้บง
โอ้ หะนะน่ะหน่อขึ้นบักใหญ่หนึ่ง
มันมีหน่อบ่
เออ หะนะน่ะเด้น่ะ น่ะ หน่อมันบักใหญ่น่ะ
หน่อไม้บง ส่วนใหญ่แถวเฮือนมีแต่หน่อไม้บงนะ
เจ๊แหละไปไสนี่ <coughs> มาเข้าเก็บ มาในห้ามเข้าสวนให้แน่ เข้าบ่ได้นี่
มันอันเข้าไป อัน
เด้ เข้าไปหมากหนึ่ง เก็บ เฮ้ย สักคน
เข้าไปข้างในพุ่น
นี่นี่นี่ ยื้อเอารถ แมงเทนกระแสดมาว่าซั่น บักบวบมาฝากแหน่เด้อว่าซั่น
หมากอันหมากใหญ่มันหน่วยห้าวขาว
ป๊าด พี่น้อง บักบวบยักษ์
เด้น่ะ เด้น่ะ
โอ้ แท้นี่นะ
เห็นอยู่นะ หมากนั้น เออ หมากนั้นแล้ว
ได้กระหมากนะห้ามได้นะ ปืดเบิ่งหมากมันใหญ่แล้วก็เอา
เปิดเบิ่งดูมันไม่มีแถวน่ะ หมากเนาะ เขาเก็บประจำ แต่มันเป็นลายหลาย เห็นอยู่ในแถวนี้ เปิดอันยกขึ้นดูมันส่องอยู่ทางนั้น เออ อันหัวมันล่ม เอามาดู หัวมันล่มแถวนั้น
เอาซ้ำพอแกงแล้วก็ยา
เอาไปแกงใส่กบใส่ปลาพี่น้อง
เอาซ้ำพอแกงแล้วก็ยา
บวบอ่อนพอดี
อยู่ใกล้ที่สวนน่ะ ผักอีตู่น่ะ
นี่อยู่ในเถียงเอื้อน
มา
มื้อนี้อัน FC มาหาเนาะพี่น้อย เพิ่นมาเล่นนำ มาบ้านบ่าวหมีเนาะ
มาซื้อน้ำแจกทีมงาน
ทีมงานเกี่ยวข้าว
มาให้ทิปเด็กๆ พี่น้องจ้า เพิ่นกะ
เพิ่นก็เคยฝากเสื้อผ้ามาอยู่ปีก่อน
เพิ่นกะ ครั้ง แม่นๆ แล้วก็ฝากเงินมาให้เจมาลากินปีใหม่นำ เจมาลาจั่งมากรี๊ด เพิ่นเห็น FC เห็น FC เพิ่นครั้งแรก
สวนฝั่งนี้ได้สัก ฝั่งนี้นะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อจ้า ผู้เข้ามาเบิ่งมาชมมาติมาชมเด้อ บ่มีแล้วก็ออกมาหำ
นี่ได้หน่อย นี่ได้นี่ มันน้อยบ่
มันน้อย มันน้อย ไว้ให้เขาเจ้ากิน เอาแล้ว ได้แกงสองเทื่อพุ้นนี่
แกงสองหมากก็พอ
<laughs>
ใส่หลายแบบนี้นั่น
ใส่หลายมันก็อันนั้น
มันหมากน้อยแล้วเขาเก็บประจำมันเลยอันนั้น
ของเต้งนั่นก็มีอยู่ แกงหลายเทื่อเลยได้ มันหากบ่ได้แม่นบักบวบพันธุ์แบบนี้ หากบ่แม่นบักบวบพันธุ์แบบนี้ของเต้งนะ อีดำก็เอาสองเทื่อ เต้งก็แกงเท่าใดเทื่อเลย แต่ก็ยังอยู่ มันหากหมากบ่ใหญ่แบบนี้
แต่อีสวนเอื้อยก็มีแล้ว เป็นหมากบวบ หมากบวบน้อยอันนี้
โอ้ย หนาวมึง โอ้ งามอีหลี ดอกไม้เจ๊อำมาลา เหลืองหุ่งอยู่
โอ้ย อยู่พุ่นก็มีหมากบวบ เดี๋ยวมันขึ้น
ใช้ถุงยางเขามีบ่แถวนี้ หึ
มีถุงยางอยู่บ้าน
จ๊ะเอ๋ ปาด คนสวยบ่ได้เห็นแต่เหิงก็สวยกว่าเก่า อุ้ย เอาบักอันนี้เฮ้ย
มันบ่กัด
เจ้านอนนาบ่สาววัน สวนเขาเจ้าบ่นี่นะ เอา เอาใส่ เอาใส่ มาแล้วก็บุกสวนเขา เฮ้ย เอ็งอยากได้เบี้ยมันเลย
เบี้ยมันเลย
ต้องขุดบ่ เออ ได้เสียม
เนี่ยเบี้ยมันหล่นกล่อง เออ อันนี้แม่นเบิดเลยเจ๊ เนี่ยเบี้ยมันน้อยๆ พอดีปลูกติด
ขุดให้ขุด ไม่ได้ซอกค่ะ อ่ะ
แม่นบ่ แม่นบ่
ขุดให้เอง
วีตู้
เอาแบบดับไวพี่น้องจ้า เอาแบบคอเทื่อเดียวเนาะ คอแหน่กับขุดนำพี่น้องจ้า ขิงเพิ่น เดี๋ยวแล้วเขาก็สิเฮ็ดฮั้วพี่น้องจ้า ปลูกผักจ่อมเนาะ ปลูกผักจ่อมพอได้กิน ปลูกส่ำนี่แหละนี่ ผักบัวละพาเพิ่นปลูกผักกะแยงก็ปลูก ของสวนเฮามีแต่ผักอันน่ะพี่น้องเอ้ย ผักอันแพวงามงาม ขิงก็ปลูกไว้ใส่เข่งอยู่บ้าน มันแห้วเนาะเฮ้ย มันบ่พ้อน้ำเด้นี่ <laughs> แห้วกะตอกะแต๋วอยู่นี่
มื้อนี้แล้วเบี้ยมันน่ะขุดเอาโลด
เอ้า
พอดีแหละ อันเกี่ยว
มา มา เอ็งสิเอาเบี้ย สามเบี้ยพี่น้อง อ้า เบี้ยบักเล่น โคตรงามเลย เบี้ยบักเล่นต้นงานอีแม่นะเฮ้ย ทั้งเบี้ยบักพริกบักเล่น เอาออกไปปลูกแล้วบวมน้ำตายมื้อนะ แล้วตอนนี้ยังบ่ทันเอาออกไปปลูกอีกเลย
ที่ไส
เอาในหม่องจัดงานอีแม่เด้ หม่องล้างถ้วยล้างบ่วง อุ้ย ไปขุดเอาโลด
โอ้ย
ทั้งเบี้ยบักเล่นบักพริก เอ็งขุดเมือเป็น 20 30 เบี้ย
ในงานเขาอยู่นี่ เทเข้าสวนน่ะ ป๊าด เบี้ยมันน่ะเต็ม
เอ็งขุดเมือปลูกมาแลบวมน้ำตาย แล้วบ่ทันเมือขุดเอาอีกนี่นะ เออ บ่แม่นส่ำนี่ละบ่นี่ เบี้ยในบ้านนะ ทั้งเบี้ยบักพริกบักเล่น
เกี่ยวข้าวแล้ว
เบี้ยบักหุ่งเฮ้ย บ่ได้อึด ขุดเอาโลด เอ็งก็สิเข้ามาขุดเอามาปลูกคือกันจังหวะ โอ้ ผักโหระพา อันผักหอมป้อเพิ่น <coughs> ต้นผักอันกลุ่มก็มี ได้บักบวบ แล้วก็ยอดอีตู่ และเบี้ยอีตู่ พี่น้องจ๋า เมือปลูกเนาะ ขอบใจเด้อ อ้าว เขาไปมัดตอนใด
ได้สองไฮ่นี่แหละ
โอ้ ดอกไม้เจ๊อำลา
เอาเจ๊
หยัง
เจ้าเบิ่งดู
โอ๊ย ตกใจ
เห็ดบดนี่ กำลังงาม เห็ดบดได้นี่นะ
พี่น้อง นี่ ค้อนเคาะนะเฮ้ย พี่น้อง ค้อนเคาะ
แต่ว่าเก็บประจำยามนั้นเห็ดนี่
มันออกให้กินแบบจะๆ เลยเนาะพี่น้อง กำลังอ่อน
มันออกประจำนะนี่
คันใหญ่กว่านี้ก็โตเอาไปแกงใส่กบใส่ปลา
เห็ดบด
พี่น้อง อันนี้เห็ดเป็นเห็ดกินบ่ได้พี่น้อง อันนี้
เห็ดบ่ได้ นี่ อันนี้ก็เห็ดบดนี่
น่ะ
นี่กำลังออก
ต้นนั้นเด้เฮ้ย ออกบ่เฮ้ย เอ็งว่าออกเด่นขาวๆ น่ะ นั่นเหงาดูนะ
อ๋อ แถวนั้นก็ออก
สิเมือแล้วพี่น้อง เออ ครับผม ครับ <laughs> จ้า
บ่กิน แต่คนมีเงินไปนะ
เป็นตาอายแท้
ขายแล้วอะ
เป็นตาอายแท้ เฮาบ่มีเงิน
เขาแต่งตัวเบิ่ง เขาแต่งตัวเบิ่ง เขาใส่ทองน่ะนะ
โอ้โห
เขาสิฮู้บ่ว่าเฮามีบ่มี
เออนะ เนี่ยมันเบิ่ง อันนั้นเขาใส่โชว์ แล้วว่าเขามีเงินหั่นนะ เขาเจ้าใส่เส้นใหญ่หยา เส้นช่ำนี่
โพด
เหนียวนั่นแม่นคำหรือหยัง แล้วก็มาโพดมาโพด
ออกเด้อ เดี๋ยวหนูสิแวะเอาสิ้นกับแพรเลยพี่ จังมื้ออื่นบ่ได้เข้ามา ไปเมือพี่น้อง เมือเฮือนเฮา แวะเฮือนเฮาเฮ้ย
เฮาได้สนะบ่มีสิ้น